ข้าวเหลืองรอเขียวมาเกี่ยวสู่ช้าง ไอดินยังกรุ่นมิจาง กลิ่นฟางยังหอมติดใจ ยามลาบ้านนาแดนนี้คราใด ยังคิดถวิลอาลัย กรุ่นไอดินและกลิ่นฟาง นี่แหละครับ บ้านสวนฮักสกลนะครับ ในส่วนของสวนป่านาโคกนะครับ ตอนนี้ข้าวเหลืองแล้วครับ อาทิตย์หน้าก็จะได้เกี่ยวแล้ว ก็จะได้กินข้าวใหม่แล้ว นี่เราจะได้กินข้าวใหม่แล้วนะครับพี่น้อง สวนอื่นไร่อื่นทุ่งอื่นเป็นไงเนาะ ข้าวสุกหรือยังเนาะนะครับ หรือว่าน้ำท่วมอยู่เนาะบางที่ ของเรานี่เหลืองอร่ามเต็มท้องทุ่งเลยครับ นี่เป็นข้าวเบาหรือข้าวดอ มันจะสุกก่อนนะครับ ก็ได้เกี่ยวช่วงต้นๆ ตุลา เกี่ยวช่วงก่อนออกพรรษานะครับ พวกนี้นะครับ นี่คือสวนฮักสกลครับ ในส่วนของสวนป่านาโคกนะครับ สวนฮักสกลจะมีอยู่หลายจุดหลายที่นะครับ นี่ในส่วนของสวนป่านาโคกครับ นี่ข้าวเราก็รอ โอ้โห ที่ผมมาทำคลิปบ่อยๆ นะครับ ตรงนี้ก็จะเหลืองแล้ว กำลังจะได้เกี่ยวแล้วนะครับ อีกประมาณ 1 อาทิตย์ครับ ได้เกี่ยวแน่นอนครับ ก็จะได้กินข้าวใหม่แล้ว นี่กำลัง นี่แหละครับ รวงข้าวสีทองนะครับ โอ้ ตอนนี้นกจะมาเยอะหน่อยนะครับ นกกระจิบนกกระจาบ เพราะท้องทุ่งนี้ของเราสุขแต่เพียงผู้เดียวนะครับ สุขแต่เพียงผู้เดียว คนอื่นเขายังเขียวอยู่นะครับ กำลังจะท้องกลมนะครับ ของเรานี่สุกแล้วครับ เนื้อที่ตรงนี้น่าจะประมาณสัก 10 กว่าไร่นะครับ น่า 10 กว่าไร่ครับ ตรงนี้ครับ ข้าวเหลืองรอเขียวมาเกี่ยวสู่ช้าง ไอดินยังกรุ่นมิจาง กลิ่นฟางยังหอมติดใจ นี่ครับ จะได้เกี่ยวแล้วเด้อครับเด้อ จะได้กินข้าวใหม่แล้วเด้อครับเด้อ สวนฮักสกลครับ ในส่วนของสวนป่านาโคกครับ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครนะครับ พี่ปาไร่อรหันต์นะครับ ตอนนี้เราได้ย้ายไร่อรหันต์นะครับ ย้ายมาอยู่ที่อำเภอพรรณานิคมนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครนะครับ บ้านเกิดเจ้าของนะครับ ย้อนกลับสู่ภูมิลำเนา ย้อนกลับสู่ทางเกวียนสายเก่านะครับ ก็นี่แหละครับ ตั้งแต่เราเกิดมาก็คลุกคลีกับท้องไร่ท้องนาตรงนี้แล้วครับ ก็กลับมาสรรสร้างบ้าน ส่วนไร่อรหันต์ก็ขายให้เพื่อนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใครมิตรรักแฟนเพลง หลายคนก็รู้จักเนาะ หลายคนก็ยังไม่รู้จักนะครับ ไร่อรหันต์ เราไม่มีอบรมที่นั่นแล้วนะครับ สูงเนินโคราชนะครับ เราจะมีอบรมที่สวนฮักสกลครับ พนานิคมสกลนครนะครับ ห่างจากพิพิธภัณฑ์อาจารย์ฝั้น อาจาโรประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับ ก็ประมาณปลายปีหน้าหรือกลางปีหน้าโน่นแหละครับ ถึงจะได้เริ่มอบรมนะครับ ตอนนี้เรากำลังเซตอัพสวนอยู่นะครับ นี่ก็ทำไร่ทำนาไปด้วยนะครับ ในส่วนของสวนป่านาโคกก็ข้าวอย่างที่ท่านเห็นเยี่ยงนี้แหละนะครับ ข้าวเหลืองเขียว ไม่เขียวเหรอ เหลือง แปลงนี้จะเหลืองนะครับ 10 กว่าไร่แปลงนี้จะเหลือง ก็กำลังจะได้เกี่ยวแล้วเร็วๆ นี้นะครับ อาทิตย์หน้าก็จะได้เกี่ยวอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนแปลงอื่นก็กำลังเขียวอยู่ ท้องกลมอยู่ กำลังจะเอาออกรวงอยู่นะครับ แต่ตรงนี้ นี่เหลืองละครับ